สวัสดีค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่สายบรรทุกนะคะ อาริสันนะคะ 225 75 15 นะคะ นี่ยางใหม่ปี 25 นะคะ สายบรรทุกนะคะ ราคาประหยัดนะคะ ราคาเส้นละ 3,150 บาทนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดนะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เดินทางปลอดภัย เฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยจ้า จะเป็นยางใหม่สายบรรทุกนะคะ จะมีหลายยี่ห้อนะคะ หลายแบรนด์นะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ เริ่มต้นเส้นละ 3,000 บาทนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยจ้า สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ